เรื่องราวที่แหมดูแล้วก็หดหู่สะเทือนใจในช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะพี่ส้มก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ก็เรียกว่าขออนุญาตนะคะ ใช้คำว่าใจยักษ์เลยนะคะเพราะว่าทิ้งทารกแรกเกิดค่ะไว้ข้างถังขยะค่ะ
เออ โอเคค่ะ
อืมใช่ค่ะ โดยเรื่องราวนะคะ ก็คือจากกรณีค่ะ ที่ร้อยตำรวจเอกไพวันศรีพนานะคะ รองสวสอบสวนสภ.กระทุ่มแบนค่ะ ได้รับแจ้งเหตุพบทารกแรกคลอดค่ะ ถูกทิ้งอยู่ข้างถังขยะ ภายในซอยอยู่รวย บริเวณบริษัทชัยพลัสแพ็คนะคะ จำกัด หมู่ที่สอง ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบนค่ะ จังหวัดสมุทรสาคร จึงรุดเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิร่วมกตัญญู และหน่วยกู้ชีพวิชัยเวช โรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อยเข้าให้การช่วยเหลือค่ะ เมื่อไปถึงบริเวณดังกล่าวนะคะ พบนายสุทธิเรืองศรีอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นพ่อค้าขายส้มตำพลเมืองดีนะคะ ยืนอุ้มห่อผ้าสีชมพู ที่ภายในมีเด็กทารกเพศชายแรกคลอดนอนหลับอยู่ โดยสภาพร่างกายของทารกน้อยอ้วนท้วนสมบูรณ์ ผิวขาวแข็งแรง ไม่สวมเสื้อผ้า แล้วก็ยังมีสายสะดือติดอยู่ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเพิ่งคลอดออกมาได้ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ จากการสอบถามนายสุทธินะคะ ก็ได้บอกว่าตนเนี่ยเดินออกมานอกบ้าน ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ข้างๆถังขยะ จึงเข้าไปดูค่ะ แล้วก็พบทารกน้อย ซึ่งพออุ้มขึ้นมาได้สักพักเด็กก็หยุดร้องแล้วก็หลับไป ขณะที่เจ้าหน้าที่นะคะ ได้นำทารกน้อยค่ะ ไปบำบัดรักษาทางการแพทย์ก่อน และจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล และติดตามหาตัวแม่ของเด็กรายนี้ มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ